ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ, ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບບ່າວສົມຈິດອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ. ມື້ນີ້ບ່າວສົມຈິດຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງເຄື່ອງພົ່ນເມັດເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຫວ່ານເຂົ້ານາ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຊ້ມືຫວ່ານແລ້ວພີ່ນ້ອງ, ຢູ່ຝັ່ງໄທປັດຈຸບັນ ເພິ່ນໃຊ້ເຄື່ອງພົ່ນເມັດລະ. ຊິເປັນຈັ່ງໃດກໍໄປເບິ່ງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຂົ້າມາແລ້ວກໍຍັງບໍ່ທັນກົດຕິດຕາມ ກໍຝາກກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວສົມຈິດແດ່. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປຮັບຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອຸປະກອນໃນການພົ່ນເມັດເຂົ້າກະບໍ່ມີຫຼວງຫຼາຍໄພມາກເນາະພີ່ນ້ອງ. ອຸປະກອນກະນ້ອຍ ແລ້ວກະກະທັດຮັດ, ກະສ່ວນຫຼາຍເຄື່ອງທີ່ໃຊ້ໃນການທຳອຸປະກອນກະເປັນຢາງເນາະພີ່ນ້ອງ, ເພາະວ່າຖ້າເປັນເຫຼັກມັນກະອາດຈະໜັກ ເພາະເຮົາອອງໃສ່ບ່າເຮົາເດ້. ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງພົ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ, ກະຖືວ່າແປກຫູແປກຕາ, ສົມຈິດກະບໍ່ເຄີຍເຫັນ, ກະເພິ່ງຈະເຫັນເປັນຄັ້ງແລກເນາະພີ່ນ້ອງ. ສົມຈິດກໍຄິດວ່າເພິ່ນໃຊ້ມືຫວ່ານແລ້ວ, ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ຖາມປະສົບການທີ່ເພິ່ນໃຊ້ງານ ແລ້ວກໍເຮັດນາມາ, ເພິ່ນວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫວ່ານແລ້ວ, ມີແຕ່ສ່ວນຫຼາຍຈ້າງມາຫຼາຍປີ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ຊື້ເຄື່ອງອຸປະກອນນີ້ ເພິ່ນກໍຊື້ມາເຮັດເອງທຳເອງ, ແຕ່ຖ້າເພິ່ນບໍ່ຊື້ ເພິ່ນກໍຕ້ອງໄດ້ຈ້າງມີພວກບໍລິການພົ່ນໃຫ້. ເພິ່ນອາດຈະຄິດເປັນໄຮ່ໃນການບໍລິການພົ່ນເມັດເຂົ້ານີ້ພີ່ນ້ອງ, ໄຮ່ລະ 70-80 ບາດບໍ.
หว่านเสร็จแล้วใช่ไหมนี่? ครับ อ๋อ
อันนี้ยังไม่ได้หว่านครับ เพิ่งหว่านอันนี้อันเดียว
ยังใช่ไหมตัวนี้?
ยังไม่ได้หว่าน
อ๋อ
เพิ่งมาหว่าน
ระยะห่างมันไม่เหมือนเรา
มองด้วยสายตาเอา
อันนี้ก็ขึ้นกับเราใช่ไหม?
ใช่
ถ้าเราไม่ชำนาญมันก็
มันก็ยากนิดนึง
ยากเลย
เพราะว่าเขากะข้าวให้เราขนาดนี้แล้ว สมมติว่า 2 กระสอบ 4 ถัง หรือว่า อ๋อ 2 ถัง เราก็ต้องดูพื้นนาปุ๊บ เราก็หว่านคร่าวๆ ไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยกระจายทีหลัง
อ๋อ อันนี้หมายถึงว่าเขาจ้างใช่ไหม? เขาจ้างเราใช่ไหม?
ใช่ ใช่
อ๋อ ไม่ใช่
อันนี้เขาจ้าง
คิดเป็นไร่ ใช่ ໂອ້ ຄັກ. ซื้อเอาหรือว่าทำเอง
ซื้อมาครับ
มีแต่ยางเนาะ มันยางนั้นถ้าเป็นเหล็กมันก็หนักเนาะ <laughs> โอ้ ประมาณกี่พัน
ตัวนี้ซื้อมา 5,000 กว่า
อ๋อ
ทั้งหมดเลยนะ คือพร้อมใช้ทั้งเครื่องทั้งอะไร
อ๋อ
ตอนนี้ก็มี มันแล้วแต่รุ่นนะ คือว่าเราซื้อราคา อยู่ที่เราซื้อราคา มีหลายแบบให้เราเลือก
ครับ ถ้าหว่านโดยมือก็ใช้เวลาพอสมควร
ก็ดีอย่างหนึ่ง คือมันก็เร็วกว่ามือหว่าน
ใช่
พี่เอาไว้กระสอบหนึ่งเด้อ ครับ ครับ
ท่อนี่แต่งเองใช่ไหม
แต่งเอง
<laughs>
โอ้ พี่น้อง คักอีหลีพี่น้องเอ้ย เครื่องพ่นข้าว เห็นแต่เครื่องพ่นหญ้า นี่เห็นเครื่องพ่นข้าว
สนใจท่อเหรอ
นี่แหละพี่น้อง เครื่องพ่นข้าว ก็ถือว่าคักเนาะพี่น้อง น่าจะพี่น้องชาวไทยเพิ่นผลิตขึ้นมาเอง สมจิตก็บ่ได้ถามเจ้าของเพิ่น สิแม่นแล้วเนาะ เบิ่งสติกเกอร์ข้างถังนี่ ส่วนหลายมีแต่เพิ่นผลิตเองใช้เองแล้ว คุมื้อนี้พี่น้องชาวไทยเพิ่นก็ยอมรับเนาะพี่น้อง ถังมันก็เป็นยางเบิดพี่น้อง เพื่อกะทัดรัดและก็เบาในการนำใช้
เขาใส่พันธุ์ข้าวอะไรครับ พันธุ์ข้าวอะไรเขาใส่
อันนี้ 79 ที่ออกไปเมื่อกี้ข้าวหอม
อ๋อ คนละอย่าง
คนละอย่าง
โอ้ ดินนี้น่าจะงามดีฮะ ดิน ใช้เวลาแค่ไม่ถึง 30 นาที เสร็จเลย
ອັນນີ້ກໍແມ່ນປ້ຳດູດນ້ຳອອກຈາກນາເພື່ອປັບລະດັບນ້ຳ. ຍັງວ່າແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນລະດັບທົ່ງນາ ຫຼືວ່າໄຮ່ນາຢູ່ບ້ານເພິ່ນ ລະດັບມັນພຽງລິດເລີຍ ບໍ່ມີຂ້າງຕ່ຳຂ້າງສູງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຈະເໝາະໃນການຫວ່ານເຂົ້າ.
ເພື່ອມັນຈະບໍ່ຖ້ວມເຂົ້າ ເຂົ້າຈະບໍ່ໄດ້ເນົ່າ. ໜອງກໍໜອງດອກບົວພີ່ນ້ອງ ໜອງ.
ອັນນີ້ກໍແມ່ນປາຍສາຍດູດນ້ຳອອກຈາກນາພີ່ນ້ອງ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ນ້ຳຫຼາຍ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນເຄື່ອງຈັກຍານຍົນທີ່ດູດນ້ຳອອກຈາກຕະຄອງ ກໍເພິ່ນຈະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ນຳໃຊ້ນ້ຳຫຼາຍປານໃດເນາະ ກໍດູດອອກໄວ້ ແລ້ວກະເຖິງເວລາແລ້ວກະດູດເຂົ້າມາໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນມີບໍ່ໃນແຄມທົ່ງນາເລີຍ ກະອຳນວຍຄວາມສະດວກເປັນຢ່າງຍິ່ງລະ.
ສົມຈິດกะถือว่าได้เห็นเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้อง สำหรับอุปกรณ์ในการพ่นหมากข้าว หรือว่าอุปกรณ์หว่านเม็ดข้าวเนาะ เมล็ดข้าวเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าคัก กะทัดฮัด แล้วก็ทันใจเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าต้นทุนก็บ่สูงปานใด ราคาก็พอฟังได้ แล้วก็ซื้อเอาไปนำใช้ได้ โอ้ น่าจะเอาไปนำใช้เนาะพี่น้อง ถ้าได้กลับบ้านก็สิลอง ถ้าเป็นไปได้อยากซื้อลองไปหว่านข้าวอยู่บ้านเนาะ ถือว่าง่าย 5-6 ไร่นี่ก็บ่ฮอด 30 นาทีก็เสร็จสิ้นพี่น้อง ถือว่าประหยัดเวลาไปหลายพอสมควร ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้บ่าวสมจิต ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวสมจิตนำเอามาฝากอีกเช่นเก่าเช่นเคย สุดท้ายนี้ขอกราบคำว่าสบายดี